ดูเพื่อนพากระเป๋าออกจากบ้านแล้ว แต่ก็มาอยู่ห้อง มาเช่าห้องเหมือนถ้าโรงแรมมันเล็กไปนี้ห้องมาเช่าห้องแค่3 วันเองนะ นะก็มีทุกอย่างค่ะห้องทำดีเนาะบ้านสไตล์ฝรั่งเขาทำดี ก็มีอุ้ยดูมีผลไม้ด้วย แค่3 วันเองค่ะ <laughs> มอกินขนมปังไปก่อน หิวข้าวนะ อันนี้กล่อง อันนี้กระเป๋าใบใหญ่ๆแค่นี้ อันนี้ของสามี ห้องนอนสีชมพู ห้องนอนสีชมพูเนาะแค่3 วันค่ะ อันนี้เป็นห้องมาเช่าอยู่รอบิน 29ก็บินเลย Go home แล้ว go home แล้ว go home แล้ว go home แล้วห้องสวยนะ ห้องนอนสีชมพูฝรั่งเขาทำดีสะอาดสะอ้านมีน้องเนาะวิวีก็กระเป๋าวิวีเก็บ ก็เอาไปมันไม่ได้มันสายการบินไทยมันเนี่ยใบนี้29 25กิโลจะผ่านหรือเปล่า กระเป๋ามีแต่กระเป๋ากับน้ำหอมแค่นี้เสื้อผ้าเดี๋ยวจะขนไปให้เพื่อนเสื้อผ้าทิ้งหมดเลย ไปหาใหม่บ้านเราเนาะไปหาใหม่ เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าแล้ว go home แล้ว ก็คิดถึง อาทิตย์สุดท้ายแล้ววันนี้ ตื่นแต่ตี 4ตี 5วันนี้ออกมาถึงห้องเช่าแล้วค่ะนี่ ก็มีแต่ร้องไห้วิวีร้องไห้ไม่รู้เป็นอะไร ร้องไห้ก็เนาะก็ต้อง ถึงจังหวะชีวิตเราก็ต้องกลับบ้านเรารักรออยู่